แล้ว การบรรยายจะเริ่มหลังจาก เข้ากลุ่มเสร็จแล้วก็ขึ้นมาวันนี้ เรา หลักสูตรตัวนี้ในช่วงแรกเนี่ยความจริงมัน3 ชั่วโมง ช่วงนี้เรารับได้แค่2 ชั่วโมง ต้องทำใจเพราะว่า หลายๆอย่างก็มีความจำเป็นหลายๆอย่างหลักสูตรก็สามารถยืดหยุ่นบรรจุได้เพื่อประโยชน์กับพี่น้อง ผู้อำนวยการพันธุ์ใหม่ที่ว่าตรงนี้นะ ก็ทำใจนะมันจะพยายามให้มันต่อเนื่องมากที่สุดดังนั้นทั้งหลายเนี่ยรู้แต่ว่าอันไหนเกิดก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นก่อนแต่มันจะกระโดดข้ามเพื่อผู้ใหญ่มาแค่นั้นเอง ดังนั้นขอให้รักษาเวลา ใน ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 17 นาฬิกาเป็น ชั่วโมงของ วิทยากรที่ชื่อว่าปรีชาศิริมาศแล้วกัน นะครับแล้ววันพรุ่งนี้อีก1 ชั่วโมงดังนั้นฉีกแล้ว3 ชั่วโมงฉีกนะครับ ก็พยายามที่จะเชื่อมต่อให้มันต่อเนื่องกันแล้วกัน สำหรับกิจกรรมอันแรกนั้นใช้เวลา นะถ้าเผื่อสามารถประหยัดได้คือใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งนั้นก็ขอให้ ประหยัดได้ก็จะได้เนื้อหามากยิ่งขึ้นนะครับ ให้วิทยากรขอให้ท่านเตรียมตัวเลยนะ ที่วิทยากรประจำกลุ่มขณะนี้ท่านไปคอยอยู่ที่ จุด ที่ท่านแยกกลุ่มกันแล้วนะครับ ท่านหลังจากที่ชี้แจงเสร็จแล้วก็ท่านทั้งหลายก็เดินตามไป มีอุปกรณ์ที่จะต้องไปรับขณะนี้เห็นว่าวิทยากรได้แจกใบงานไปเรียบร้อยทุกคนแล้วนะครับ แต่รายละเอียดจะอยู่ที่ใบงาน พอไปถึงก็วิทยากรจะประสานในเรื่องการทำ location ให้สมกับบทบาททั้งหลายเนี่ย นะมันจะแยกออกเป็น2 กลุ่ม ขอให้แบ่งกลุ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยว่า สุภาพสตรีอยู่กลุ่มหนึ่งสุภาพบุรุษอยู่กลุ่มหนึ่งท่านวิทยากรจะชี้แจงทีนึงว่าสุภาพบุรุษคือใครที่จะเป็นตำแหน่งอะไร สุภาพสตรี นะ เป็นใครในตำแหน่งอะไร จะรู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไร ก็คงจะอยู่ที่รายละเอียดว่าเราลงสู่การปฏิบัติแล้วเราจะแยกหรือตระหนักว่ามันเป็นอะไรหรือมีประโยชน์อะไรนะครับ ก็ขอเรียนว่าทุกอย่างถ้าเผื่อได้รับเอกสารใบงานเสร็จแล้วท่านไปเลย และยกเว้นท่าน ประธานกลุ่ม ท่านไปเราเอาอุปกรณ์อยู่ กลุ่มละ2 ถุง อยู่หน้าห้องวิทยากรข้างล่างนะครับรู้จักนะครับ ครับขอบคุณใช้เวลาตามเวลาให้แล้วก็กลับมาให้ตรงเวลาเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดครับขอบคุณครับเชิญครับ ไปที่กลุ่มเลย ท่านไปเลยแล้วครับ ประธานกลุ่มเขาจะ